สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังรอ SMS อยู่นะครับผมใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมตอนนี้นะครับทางธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ได้เผยกำหนดการที่จะส่งรหัส SMS มาให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 ครั้งแรกนะครับผมต่างรอ SMS กันอยู่ใช่ไหมครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีมาแล้วนะครับสำหรับธนาคารกรุงไทยนะ โดยเพจกรุงไทยแคร์นะครับผมก็ให้ข้อมูลว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับ ทั้งหมด 5 ล้านคน กรุณารอ SMS แจ้งผลลงทะเบียนภายในวันที่ 25 ธันวาคม 63 นี้นะครับผม ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ง่ายๆนะ ผ่านแอปเป๋าตังหรือตู้ ATM กรุงไทยสีเทากว่า 3,300 ตู้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 64 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 64 นะครับผมแล้วเขาก็จะมีนี่นะครับผม รูปแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เรื่องต้องรู้คนละครึ่งเฟส 2 นั่นเองนะ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะ อดใจรอนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะมี SMS นะครับ แจ้งกลับไปนะครับ ภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่รอ SMS นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ได้ SMS นะครับอนุมัติสิทธิ์ว่าผ่านแล้วนะ สามารถจะไปศึกษาวิธีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังได้ ผมมีทำคลิปรีวิววิธีการใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังไว้ให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ รวมถึงวิธีการเติมเงินนะครับ แล้วก็วิธีการต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันข้อมูลนะครับ ตอบทุกคำถามด้วยตัวผมเองนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ